สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ตามกันต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ มาเจอพี่เอี่ยวพอดีพอดีวุ้นจะไป บ้านกรวดนะคะ ไปทีมงาน เสียบอยที่วิ่งอยู่เนาะ มาเจอ เฮียเฮีย รวดเร็วว่องไวเกิน ปุ๊บปั๊บได้เลยบ่ เอาเมื่อกี้มันทำไมกระพริบอยู่
เวลาเราเหยียบเบรกมันจะกระพริบใช่ไหมพี่
ไม่มันก็จะพลิกงี้เลย
พี่เอ๋วบอกว่าบริจาคมาจากคันนั้นนะ
ขายอยู่ไป
ได้รับบริจาค <laughs> จากผู้ใจบุญ <laughs> พูดแล้วก็ทำเลยคนอะไรรวดเร็วว่องไว
สุดยอดมาก
ทันใจมาก ค่าเสียหายเท่าไหร่นะนี่ ไม่คิดค่าเสียหายบ่
ไม่
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ยางขึ้นตีหายไปเลยวะ เดี๋ยวจะไปต่อให้
พี่เอ๋วแบบ
มันเทียบราคากับคันข้างหน้าไม่ได้เดี๋ยวผม
ด่วนมากเลยมาถึงปุ๊บทำให้ปั๊บเลยนะคะ มาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมาย แล้วก็ทำแบบไม่ได้นัดหมายด้วย
เจอกันตรงไหนซ่อมได้ตรงนั้นครับรถคันนี้
คือมาถึงปุ๊บ พี่เอ๋วเปลี่ยนให้เลย
อุปกรณ์เอาครบครับ
รถก็ไม่ได้ดับนะคะทำแบบรถก็ไม่ได้ดับด้วย สุดยอดอ่ะ <laughs> เปลี่ยนหลอดไฟให้นะคะ ให้เป็นกระพริบเหมือนของพี่เอ๋วนะคะ ต้องขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านขายปิ้งไก่นะคะ ตอนนี้มากินข้าวเสร็จก็มาจอด ทำหน้าร้านเขาเลย ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาว่าอะไรหรือเปล่าเนาะ พารวย เริ่มมีแบบ
หาซื้อยากนะไอ้โหลดนี้น่ะ เนี่ย ไม่อันนี้โหลดของไอ้ตัวนั้น
โอ้ยจะแสบตา
อันนี้มันเป็น
วุ้นอย่าไปใส่แว่นแล้ววุ้นตาบ่ดีแล้วแนมบ่เห็นหยังเลย
เวลาเปิดไฟขวามันจะไปเลย
บ่อยากเป็นเด็กเลย
ก็มันแนมบ่เห็นหุงอย่ามันเสียสายตาน่ะ
เขาสิว่า
มันจะดูไฟแต่ตามหลังมันจะเป็น
<laughs>
เอาพี่เหี่ยวแล้วตาชายไม่ใช่เหรอ พี่เหี่ยว พี่เหี่ยว คนพัก
<laughs> เสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวได้
ไวเวอร์
น้ำ
เอาบักฮามึงมาสั่นวะ
ไม่โดนหรอกว่าเห็น
อะไร
ถึกด่าแล้วเห็นบ่
อย่าง
บักฮามึงมาสั่นวะ <laughs> มายืนบังร้านปิ้งไก่เพิ่นออกแหม่
ไป
<laughs>
ไม่ใช่ เปล่าเราจะใช้ลูกสั้นลูกยาวเอ้ยลูกยาวเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยค่ะ พี่เอี่ยวจัดให้
เนี่ยมันจะเหมือนกันนะ มันที่เดียวอ่ะ ดูดีๆนะ
แต่เราก็ ไอ้นี่เรา
แต่แสงมันสู้
ของพี่เอี่ยวมันมันมันแจ่มกว่า แสงมันแห้ง
อันนี้หลอด
จ้างเอากีตาร์
พูดละสามร้อยเนี่ยหลอดตัวนั้น
หลอดตัวนู้นนะ
อืม
อันนี้คือกล่องของหลอดตัวนู้น
ใช่ อันนี้ตอนที่ใช้ตอนแรกไง แต่มันไม่ได้ใช้แล้ว เอาไว้ก็ พอดีเจอเสียตีก็เลยบริจาคต่อ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ตัวไหนว่าตัวที่ซื้อมาจากร้านน้ำเงิน
อ่าอันนี้ซื้อจากร้านสีน้ำเงิน
ติดสติกเกอร์ให้ด้วย
มันมีหลอดหน้าแต่ไม่รู้บริจาคไอ้แคทไปแล้ว
ติดหลอดไฟให้ด้วย
ถ้าเราถ้าเราเอากล่องตัวนี้ไปซื้อจะได้แบบนู้นเลยใช่ไหม
ใช่
เอองั้นผมจะเอากล่องตัวนี้ไปซื้อ ไปซื้อกล่องไปเลย
แต่ต้อง
เอาไฟ
มันไม่มีอ่ะ
จะต้องหนีตาบนค้นไหม
<laughs> เห็นเจ๊จ๋าเป็นหยัง
มันต้องแสบ
พี่มีร้านสั่งอยู่ เดี๋ยวพี่สั่งให้ก็ได้บอกว่าเอาหลอดแบบนี้แต่ต้องสายไฟถอยนะ
ครับ
ไฟถอยสว่างกว่า daylight อีก เนี่ยหลอดไฟถอยคันนั้นอ่ะ มันจะสว่างกลางคืนมันประมาณกิโลหนึ่งอ่ะ
กิโลนึง
อืม
มองเห็นได้ชัดเลย
ถ้าเราใช่หมายเงี้ยแล้วเรามองได้
โอเคค่ะ มาเจอกันต่อคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
ตามข้างทาง